เอาเลยครับกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของกิจกรรมที่อัปเดตมาเมื่อวานนี้นั่นเองนะครับก็คือวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมานะครับ จะเป็นกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ก็ขอบอกไว้เลยนะครับว่าเดี๋ยวจะมารีวิวสักกิจกรรมหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับ และเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะเติมเกมมือถือราคาถูกนะครับ เรามีสปอนเซอร์ใจดีนะครับนั่นก็คือร้านเติมเงินสเตราโกพัทนั่นเองนะครับใครอยากเติมเกมมือถือราคาถูก สามารถติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลย และรวมไปถึงในส่วนของเกม Cabal Infinite Combo ด้วยนะครับ และอีกหนึ่งสปอนเซอร์ที่พลาดไปไม่ได้นั่นก็คือในส่วนของ ยู จี Phone นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก ยู จี Phone ไปดูคลิปนี้กันไปดูกันเลย สำหรับใครนะครับที่อยากจะทำการฟาร์มเกมโยกังหรือว่าเกม Cabal และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทนะครับ วันนี้ผมมีข้อเสนอมาสำหรับในส่วนของ ยู จี Phone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้น และสะดวกมากขึ้นนะครับ ยู จี Phone คือแอปพลิเคชันที่เป็นระบบคลาวด์มือถือนะครับและสามารถทำให้เพื่อนๆนะครับทำการเปิดบอท auto farm เกมได้ทั้งวันนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และที่สำคัญนะครับไม่มีวันหลุดแน่นอน อันนี้ผมการันตีนะครับถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วนะครับหรือว่าจะทำการปิดระบบ ยู จี Phone ไปแล้ว หรือจะทำการปิดเน็ตไปแล้วนะครับ ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราปกติอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากจะเปิดมือถือทั้งวันนะครับหรือว่ากลัวมือถือร้อนนะฮะหรือว่ากลัวแบตเสื่อมนะครับและที่สำคัญเลยช่วยเราประหยัดค่าไฟไปได้ค่อนข้างเยอะนะครับก็บอกเลยว่า ยู จี Phone ตอบโจทย์ตรงนี้ได้มากจริงๆนะครับสำหรับราคาเริ่มต้นนะฮะกับ ยู จี Phone เพียงแค่วันละ สิบ บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจใช้บริการ ยู จี Phone นะครับสามารถดาวน์โหลด ยู จี Phone ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับและที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับใส่รหัสโค้ดไปด้วย เอ บี ซี ดี ห้าห้า นะครับเพื่อได้รับส่วนลด ยี่สิบ บาทกันเลยนะครับใครอยากจะทำการปล่อยบอท ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็อย่าลืมนะครับ ยู จี Phone นั่นเองนะครับ กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง nutserx นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของการอัปเดตที่ผ่านมานะครับจะดราม่าไหมหรือจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราไปรับชมกันกับกิจกรรมวันที่ สิบห้า ที่ผ่านมาไปดูกันเลยสำหรับในส่วนของ Cabal Assassin นะครับสุดยอด costume แห่งเงามืด มาพร้อมความโหดเท่และดุดันเกินต้านนะครับสำหรับในส่วนของกิจกรรมนี้นะก็อย่างที่เพื่อนๆรู้กันนะมันก็คือการเปิดตู้กาชาหา costume นั่นแหละนะครับแล้วก็เราจะต้องใช้หินสีม่วงๆเนี่ยนะครับ limited orb นะครับใช้ทั้งหมดนะฮะสิบครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็แล้วแต่เลยว่าเราจะสุ่มได้ไม่ได้แต่ว่าการันตีมันอยู่ที่ แปดสิบ นะครับซึ่งการันตี แปดสิบ เนี่ยก็ลองไปคิดๆดูก็ประมาณ สองสามพัน น่ะประมาณนั้นนะครับ ก็ หนึ่งโอบเท่ากับสาม หนึ่ง หนึ่งโอบหนึ่งโอบนะครับหนึ่ง หนึ่งโอบนะครับเท่ากับสามร้อย wallet point นะครับสิบโอบเท่ากับ สามพัน นะครับก็สิบ ก็สิบครั้งนะครับครั้งก็ทั้งหมดสิบครั้งครั้งละสิบครั้งนะครับก็จะอยู่ที่สามร้อยนะฮะมันจะบวกสามอีกทีหนึ่งก็เท่ากับเราได้ฟรีสามรอบนั่นเองและนี่ก็คือในส่วนของ Legend Cabal Assassin นะครับเป็นชุด costume ใหม่ล่าสุดนั่นเองนะครับ และนี่เลยนะครับ ระดับการสุ่มได้นะ จะเป็นในส่วนของระดับ Legend Mythic นะครับ ก็จะตามนี้เลยชุด costume ก็แล้วแต่ความยากง่ายนะครับ แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์บอกโอกาสได้รับ ห้าสิบจุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไอ้พวกที่ต่ำกว่าเนี่ยนะครับ ผมไม่รู้เลยว่ามันจะออกหรือเปล่า แต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ออกนะ เออ เผลอๆไม่ได้ Legend ด้วยนะครับ อ่ะ มาดูหมายเหตุกันหน่อยนะครับ เมื่อผู้เล่นทำการสุ่มไอเทม เจ็ดสิบเก้า ครั้งแล้ว และยังไม่ได้รับ costume Legend หรือ Mythic นะครับ ในการสุ่มครั้งที่ แปดสิบ จะได้รับการันตี costume ชุดใดชุดหนึ่งแน่เห็นไหมชุดใดชุดหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้การันตี Assassin ด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีในส่วนของผู้ชุด ย้อนยุคสมัยก่อนนะครับ เป็นในส่วนของหมีแพนด้านะครับ เป็นคล้ายๆกับผ้าคลุม Assassin อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เป็นชุด Cabal คลาสสิกนะฮะชุดแรกชุดลูกอม candy ชุดลูฟี่วันพีซนะครับ แล้วก็จะเป็น Assassin Cabal Set นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ ใครที่ลองเปิดนะครับ แล้วเปิดได้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยแล้วกันนะครับ ตัวถัดมานะครับไอเทมต่างๆในกิจกรรมนะครับ ก็ตามนี้นะครับมีในส่วนของ Forge Gem ด้วยนะครับ จะเป็นในส่วนของกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมนั่นเองนะครับ นั่นก็คือในส่วนของนี่เลยนะครับ เป็นการสะสมนั่นเองนะครับสองนะครับในการขอพรตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงถึงแปดสิบผู้เล่นมีโอกาสได้รับ costume พิเศษนะครับ หรือ costume ระดับ Mythic หนึ่งถึงหกชุดตามรายการนี้นะครับ ก็ตามนี้แหละครับ มีเราก็จะมีในส่วนของพวก potion ด้วยนะครับ ตามนี้เลย แล้วก็พิเศษนะครับ Legion Cabal นะครับ แล้วก็พิเศษนะครับสะสม แล้วก็พิเศษนะครับสะสม แล้วก็พิเศษนะครับสำหรับในส่วนของการสะสม Legend Cabal Assassin ฝาก costume เพิ่ม status สูงสุด Defense เก้าสิบ นะ แต่ว่านั่นแหละนะครับ มันฝากเยอะอะเออ ประมาณนั้นนะครับ ก็รวมๆแล้วก็เป็นหมื่นนะนะครับ ใครที่อยากจะเพิ่ม status แค่ เก้าสิบ นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตมาเล่นกิจกรรมให้ดูกันเลยแล้วกันนะครับ มาดูกันเลย โอเคนะครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่ในส่วนของหน้ากิจกรรมนั่นเองนะครับสำหรับในส่วนของ Cabal Assassin นั่นเอง เริ่มต้นวันที่ สิบสี่ และจบวันที่ สิบ เริ่มต้นวันที่ สิบห้า พฤษภาจบวันที่ สิบสี่ มิถุนาหกแปด นั่นเองนะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าตอนนี้ผมมี Limited Orb นะครับ หรือว่า Orb เนี่ยมีอยู่ ห้า อันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลอง test นะ แล้วก็นี่เลยนะครับมันมีประวัติอยู่เห็นปะในการเปิดเนี่ย จริงๆแล้วเพื่อนๆก็ลองสะสมได้นะ สะสมกิจกรรมนี้กิจกรรมนั้นกับกิจกรรมนั้น กิจกรรมนี้กิจกรรมนั้นไปเรื่อยๆ และมันจะทำการสรุปยอดให้เราด้วยนะ ไม่ว่ากิจกรรมไหนที่เราเปิดน้อยเปิดเยอะก็ตามเปิดไม่ถึงเนี่ย มันก็ยัง save ให้นะสำหรับในส่วนของจำนวนการเปิดนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวผมมากดให้ดูเลยแล้วกันนะครับสำหรับ ห้า รอบของผมนั่นเองนะครับ นี่นะครับตามนี้เลยชุด Assassin สำหรับผมผมก็คิดว่ามันก็ไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นนะอ่ะรอบแรกนะครับ ต้องการขอพรหนึ่งครั้งกดยืนยันครับ หืยไป อะไรครับเนี่ย heroic ฮิริ ไปอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย potion อ๋อได้ Arcana of Law มาหนึ่งอันก็ ก็ได้นะไม่ได้แย่ รอบที่สาม เฮ้ย potion มาทำไม คือได้ potion นะไม่ค่อยคุ้มอ่ะเอาจริง potion อีกมั้งกูว่า อ่า Arcana of Guardian มา รอบสุดท้ายเปิดไปโชว์ไปหน่อยลูก โชว์คนดูหน่อย สาม สองรอดาวกระพริบครับ ไป เมาลั่นไปเลยโอ้โห เอาไวไฟเตอร์สิบห้านาที นะครับก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเนี่ยผมเปิดไปรอบห้าอันนี้ผมเปิดไปห้าครั้งเห็นไหมก็สภาพก็ตามนี้แหละทุกคนนะครับใครที่แบบอยากจะได้อะไรก็ลองดูแล้วกันสำหรับผมผมคิดว่า ชุดเซ็ตมันไม่ได้เท่อะไรขนาดนั้นอ่ะอืมผมก็เลยเฉยๆนะครับก็เอาอาจจะเอาเก็บไว้กิจกรรมอื่นๆไหมหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็ประมาณนี้นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอตอนที่ผมเปิดกาชาชุด costume ให้ดูนะครับอ่ะเดี๋ยวก่อนที่เราจะไป ก่อนที่เราจะลากันไปนะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์ โพสต์ในส่วนของ Official Cabal Infinite Combo หน่อยกันนะครับ Official Cabal Infinite Combo หน่อยละกันนะครับก็คือ feedback จากผู้เล่นในการอัปเดต costume นั่นแหละนะครับไปดูกันในส่วนของหน้าเว็บเพจ Cabal Infinite Combo ไปดูกันเลยโอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าเว็บไซต์นะฮะ Cabal Infinite Combo นะครับ โอเคนะครับตอนนี้เราอยู่ในส่วนของหน้าแฟนเพจนะครับหรือว่าหน้าเพจ Cabal Infinite Combo นะครับกับกิจกรรม Cabal Assassin นะครับมียอดกดไลค์ทั้งหมดประมาณห้าสิบคนนะครับห้าสิบมียอดกดไลค์ทั้งหมดประมาณห้าสิบเก้าคนแล้วก็คอมเมนต์หกสิบสี่คนนะครับเพื่อจะเห็นสังเกตได้ว่าในส่วนของการกดไลค์เนี่ยมันเริ่มน้อยลงนะครับแสดงว่าอะไรแสดงว่าคนเริ่มให้ความสนใจน้อยลงนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูตรงนี้หน่อยนะครับสำหรับ Cabal Assassin กิจกรรมนี้นะครับ มีคนคอมเมนต์ว่าอะไรกันบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกเลยนะ นี่เลยครับจานแอดพีนะครับพีระพงศ์ พิมพ์ว่าโอเคครับเดี๋ยวผมช่วยอุดหนุนนะครับส่วนต่อมานะครับอะไรกันนักกันหนาครับ costume อะวางยะ วางขายให้มันจบๆไปเลยจะให้สุ่มทำไมนักหนาคอสก็แพงแปลงแบทมาตัวเสือกดำอีกตลกจัดนะครับ อันถัดมานะประเด็นคือแม่งยัดสมุดได้ไปอีกต้องเติมรอบละสามสิบบวกสินะถึงแต่ละคอร์สนะครับเห็นปะเออ ถ้าอยากขายแพงไปแก้ตัวดำดินี่แพงแต่ นี่แพงบวกสุ่มแถมตัวดำเห็นตัวเห็นตัวคุยกันบอกเข้าใจเข้าใจเสียดายเกมดีๆมาอยู่ในมือค่ายจุดๆๆโอ้อันนี้ก็แรงเกิน นะครับ iOS เล่นได้ตอนไหนครับหรือรอปิดก่อนสาระนะครับส่วนตัวมีทาง Cabal นะครับ แอดโนบิ แอดแอดโดนากะนะครับ เขียนว่าในส่วนของการดาวน์โหลด App Store iOS นั้นอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสุดท้ายของ App Store นะครับ และก็นี่เลยนะครับ แอบไปสุ่มมาแล้วครับ ไม่บอกดีกว่าไปลองเอาเองนะฮะก็ตามนี้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ลองมาอ่านแล้วก็ลองคอมเมนต์กันได้นะ feedback กับในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับในส่วนของการความคิดเห็นต่างๆของผู้เล่นนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกัน ใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับบ๊ายบายเจอกัน